คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้เราได้ฟังรายงานจากผู้สื่อข่าวของเราจากที่เชียงรายเกี่ยวกับเรื่องที่ผู้ว่าแถลงไปช่วงสายเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยนะคะเรากลับไปที่เชียงรายอีกครั้งไปดูบรรยากาศโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการสูบน้ำการระบายน้ำออกจากถ้ำเนี่ยเป็นอย่างไรติดตามได้จากผู้สื่อข่าวของเรานะคะคุณยุทธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากถ้ำหลวงเชียงรายค่ะเชิญค่ะคุณยุทธยาคะ
กลับมาติดตามบรรยากาศที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องบอกว่าสภาพอากาศที่นี่นะครับมีทั้งแดดออกท้องฟ้าปลอดโปร่งแล้วก็มีบางช่วงเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะมีเมฆฝนลงมาปกคลุมเท่านั้นเองก็ภาวนานะครับว่าฝนอย่าเพิ่งตกนะครับก่อนที่เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานจะปฏิบัติการนำทั้ง13ชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงได้สำเร็จนะครับซึ่งต้องยอมรับว่าระดับน้ำในถ้ำหลวงที่จะนำพา13ชีวิตออกมาทางปากถ้ำก็คือทางที่หน่วยซีลเข้าไปเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่ายังเป็นอุปสรรคสำคัญอยู่เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็ยังคงเร่งสูบน้ำนะครับโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่มาจากกรุงเทพมหานครนะครับนำเครื่องสูบน้ำไฟฟ้าที่เรียกว่าเป็นเครื่องไดโว่นะครับเป็นขนาดไม่ใหญ่มากนะครับเข้าไป นำมา19เครื่องแต่ว่าตอนนี้เนี่ยใช้ได้ประมาณ16เครื่องนะครับเพราะว่าติดขัดปัญหาเรื่องของกระแสไฟฟ้าที่อาจจะมีไม่เพียงพอแต่ว่าเท่านี้เจ้าที่ก็บอกว่ายังสามารถที่จะปฏิบัติงานได้อย่างดีเยี่ยมอยู่นะครับ โดยเจ้าหน้าที่ที่มาจากกรุงเทพมหานครนะครับก็ยอมรับว่าตอนนี้การนำเครื่องสูบน้ำไดโว่ที่นำมา19เครื่องเนี่ยใช้ได้ประมาณ10กว่าเครื่องนะครับโดยเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยของกรุงเทพมหานครก็บอกว่า มีหน้าที่รับผิดชอบที่จะดูดน้ำออกจากถ้ำหลวงทั้งหมดแล้วก็ขณะนี้น้ำในถ้ำเนี่ยก็สูบออกมาแล้วก็ลดระดับลงบ้างแล้วโดยจากปากถ้ำไป300เมตรก็ลดลงแล้วนะครับสามารถเดินได้แล้วก็300เมตรไปที่จุด 1,500 เมตรก็ยังคงเดินได้บ้างมีบางจุดเนี่ยน้ำสูงระดับเอวก็ยังไปได้อยู่นะครับแล้วก็มีบางจุดสูงเนี่ยก็ประมาณระดับอก แล้วจากโถงที่3ไปหาเด็กเนี่ยระยะประมาณ 400-500 เมตรก็ยังต้องดำน้ำเข้าไปอยู่ตอนนี้ก็ยังต้องเร่งสูบน้ำจากโถงนั้นเนี่ยออกมาแล้วก็สูบมาเป็นทอดๆนะครับ เจ้าที่จากกรุงเทพมหานครใช้เครื่องสูบน้ำไดโว่ที่เป็นเครื่องไฟฟ้าสูบจากด้านในถ้ำออกมาเนี่ยก็จะมี เครื่องสูบน้ำของเอกชนแล้วก็ของหน่วยงานอื่นๆสูบน้ำออกมาจนถึงด้านนอกนะครับก็ช่วยงานกันเป็นทอดๆแบบนี้นะครับซึ่งการสูบน้ำโดยเครื่องไดโว่หรือว่าเครื่องไฟฟ้าของกรุงเทพมหานครเนี่ยตอนนี้ใช้ได้ ประมาณ10กว่าเครื่องที่มีความพร้อมแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับแต่ว่าที่เหลือเนี่ยที่ยังใช้ไม่ได้เพราะว่าติดขัดเรื่องของกระแสไฟฟ้านะครับลองไปฟังเสียงจากเจ้าหน้าที่ดูครับ
ที่เดินไปถึง 1,500 เนี่ยอยู่ระดับเอวนะครับ
1,500นะครับอยู่ระดับเอว
ครับผมเอวบางทีก็หัวเข่าบ้างเพราะมีสูงมีต่ำเดินไปเรื่อยๆเนี่ยนะ
แต่ในระดับตั้งแต่ปากถ้ำ300 เมตรลงไปก็คือสามารถเดินได้
เดินได้ปกติมีปัญหาตอนนี้ที่จุด 1,500 ออกเข้าไปหาเด็กนะ จุดเดียวต้องมุดอ่ะจาก 1,500 ไปเนี่ย ต้องดำน้ำอย่างเดียว เพราะนั้นทางหน่วยซีลต้องการให้เราลดน้ำลงมาประมาณ ลดระดับลงมาอีกนะ เพื่อจะได้รีบนำเด็กออกมาผมมั่นใจ 100% นะครับถ้า กระแสไฟพร้อมเครื่องผมพร้อมแล้ว
ก็เช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยจากกรุงเทพมหานครอีกคนนึงนะครับก็บอกว่าตอนนี้พยายามพร่องน้ำจากภายในถ้ำนะครับทุกภาคส่วนเองก็พยายามหาเครื่องสูบน้ำมาให้ซึ่งได้เดินหน้าพร่องน้ำลึกเข้าไปภายในถ้ำ ขณะที่น้ำที่เริ่มพร่องน้ำออกมาจากโถง3นะครับระดับน้ำก็ยังคงมิดเพดานถ้ำอยู่นะครับเดี๋ยวลองไปฟังเสียงจากเจ้าหน้าที่ดูครับ
ตอนนี้ยังคาดการณ์ไม่ได้นะครับสำหรับโถง3แต่สำหรับ เนิน300เนี่ย1 ชั่วโมงเนี่ยสามารถลดได้2 เซนนะครับ แต่ บางช่วงเวลามันก็จะคงที่นะครับ ก็น่าจะเป็น น้ำข้างใน ไหลมาสมทบนะครับบางช่วงยุบบางช่วงก็ส่งที่แต่ก็จะ
ไปดูภาพบรรดาญาติๆและก็ครอบครัวของ13ชีวิตกันบ้างนะครับที่ยังคงมารอคอยการออกมาของทั้ง13คนอยู่ที่เต็นท์ที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้ให้วันนี้เนี่ยปรากฏว่าตั้งแต่เช้าทุกคนมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสดีนะครับแล้วก็มีการพูดคุยอยู่กับแพทย์ที่คอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลานะครับบรรยากาศก็ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็มีความหวังว่าจะได้พบกับทั้ง13ชีวิตในเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ต่างภาวนาว่าอุปสรรคต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยอย่าเพิ่งเกิดขึ้นเลยโดยเฉพาะเรื่องของปริมาณฝนที่เกรงว่าจะตกลงมาเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ก็พยายามเร่งมืออย่างเต็มที่นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดเนี่ยนะครับที่ทุกคนก็ยังคงดำเนินการตามภารกิจหลักทั้ง2ภารกิจนะครับนั่นก็คือภารกิจของการสูบน้ำออกจากถ้ำมีการต่อท่อเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็สำเร็จแล้วนะครับก็ยังคงสูบน้ำอย่างเต็มที่รวมถึงการสำรวจ ด้านบนถ้ำนะครับซึ่งจะสำรวจเฉพาะบริเวณจุดที่ทั้ง13ชีวิตอยู่ก็คือเนินนมสาวก็จะดูว่าจุดไหนบริเวณไหนกี่ตารางเมตรก็จะสำรวจเฉพาะบริเวณนั้นแล้วก็ให้ทีมรังนกที่มาจากจังหวัดตรังนะครับไปช่วยค้นหาแล้วก็โรยตัวลงไปในปล่องว่าจะสามารถลงไปได้หรือไม่ถ้าไม่ได้เนี่ยก็จะมีการเจาะความเป็นไปได้ในการเจาะจะมีมากขนาดไหนซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกความหวังหนึ่งที่จะพา13ชีวิตออกมาจากถ้ำโดยปลอดภัยได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับยุทธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากบริเวณหน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ